รับของขวัญก่อนปีใหม่ โอนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ รับเงิน ห้าพัน บาท เช็คสิทธิ์ของคุณที่นี่ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เปิดแล้ววิธีสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ คนทำงานกลางคืนเตรียมรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท พร้อมเช็คสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่ท่านจะได้รับค่ะ หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมจัดทำมาตรการเยียวยา ผู้ประกันตนในกลุ่มกิจการสถานบันเทิง ทั้งผับ บาร์ คาราโอเกะ รวมถึงผู้มีอาชีพอิสระ ซึ่งเป็นนักร้องนักดนตรีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ โดยผู้ที่ยังไม่เคยสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะต้องรีบสมัครและจ่ายเงินสมทบให้ทัน ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต้องให้ทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง ที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย หรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ให้การรับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยผู้ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท ห้างร้านโรงงานมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจมาตรา สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ หก เจ็ด ยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ศูนย์ ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้ ขั้นตอนการสมัครนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นนะคะ กรอกข้อมูลของท่าน กดตรวจสอบ กรอกที่อยู่ปัจจุบัน เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อท่านได้ กรอกกลุ่มอาชีพ รายได้ต่อเดือน สภาพร่างกายกรณีเป็นผู้พิการนะคะ เลือกจ่ายเงินสมทบ มีให้สามทางเลือก เลือกสำนักงานประกันสังคมที่อยู่ใกล้บ้าน ตอบคำถามว่าเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือไม่ กดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลง แล้วกดยืนยัน หากผ่านทุกขั้นตอนแล้ว ระบบจะยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส ถือว่าท่านขึ้นทะเบียนสำเร็จนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลายคนมีคำถามว่าเมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้ว จะได้รับสิทธิ์อื่นๆอะไรบ้าง โดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้ให้ข้อมูลไว้ดังนี้ค่ะ กรณีประสบอันตรายเจ็บป่วย ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบครบ สาม เดือน ภายใน สี่ เดือนก่อนประสบอันตรายเจ็บป่วย จึงจะได้รับสิทธิ์ กรณีทุพพลภาพขึ้นอยู่กับระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ จ่ายเงินสมทบอย่างน้อย หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบ เดือนก่อนทุพพลภาพ รับ ห้าร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบอย่างน้อย สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา ยี่สิบ เดือนก่อนทุพพลภาพ รับ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือน ภายในระยะเวลา สี่สิบ เดือน ก่อนทุพพลภาพ รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน จ่ายเงินสมทบอย่างน้อย สามสิบหก เดือน ภายในระยะเวลา หกสิบ เดือน ก่อนทุพพลภาพ รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน กรณีเสียชีวิต ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบครบ หก เดือน ภายใน สิบสอง เดือนก่อนเสียชีวิต ผู้จัดงานศพได้รับค่าทำศพ ส่วนวิธีชำระเงินสมทบมาตรา สี่สิบ สามารถชำระผ่านช่องทางได้ ดังนี้ค่ะ เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น แอปพลิเคชัน ShopeePay ตู้บุญเติม เซ็นเพย์ พาวเวอร์บายบุญเติม ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารธกส เคาน์เตอร์โลตัส เคาน์เตอร์บิ๊กซี อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ประกันตนสามารถชำระเงินสมทบและเงินสมทบเพิ่มเติมถ้ามีงวดเดือนปัจจุบัน และชำระเงินสมทบงวดเดือนล่วงหน้าไม่เกิน สิบสอง เดือน รวมชำระเงินสมทบได้ไม่เกิน สิบหก งวดนั่นเองค่ะ กรณีเงินสมทบเพิ่มเติมชำระได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาท โดยไม่สามารถชำระเงินสมทบและเงินสมทบเพิ่มเติมงวดย้อนหลังได้ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ